เมนูพิเศษไก่อบช็อกโกแลต มีไก่ <laughs> มีหม้อ หม้ออบความดัน หม้ออบแรงดันสูง เครื่องปรุง พริก ขมิ้น ตะไคร้ ข่า นี่อะไรเนี่ย ขิง <laughs> แล้วมาตรงนี้ครับกำลังตำอะไรบ้างเนี่ย กระเทียม เครื่องปรุง พริกไทยดำ กระเทียม นี่ขาดไม่ได้ครับ นี่คือช็อกโกแลต เม็ด cocoa เราจะทำเมนูไก่ตุ๋น cocoa เอาทุกอย่างลงใส่ครก โขลกเลยครับตำเข้าไป รวมกัน มีตะไคร้ มีพริก นี่ตะไคร้พริกข่านี่เดี๋ยวจะรวมกัน มืดหน่อยไม่เป็นไรข่าตะไคร้ขิงตำแล้วหั่นแล้ว ใส่ไปที่ครก ใส่ไปครับ ใส่เข้าไป ใส่แล้วก็โขลก โขลกเลย นี่ตำให้ได้ละเอียดตำละเอียดไปตำลงไปจากนั้นกลับมาดูช็อกโกแลต ช็อกโกแลตคั่วช็อกโกแลตคั่วช็อกโกแลตช็อกโกแลตคั่วช็อกโกแลตคั่วช็อกโกแลตเรียบร้อย รอเย็น รอเย็นนำไก่กับเครื่องปรุงคลุกใส่กันคลุกเลยคลุกคลุกคลุกยัดเข้าไปคลุกกับเครื่องปรุงเมื่อสักครู่นี้คลุกคลุกคลุกยำเข้าไปยำไว้ ให้เครื่องปรุงกับเนื้อไก่เข้ากันนะฮะงั้นยัดเท้าลงไปยัดไว้ มาแล้วเมนูพิเศษครับ ไก่อบช็อกโกแลต หลังจากเราหมักไก่ไว้แล้วหนึ่งคืน <laughs> เข้าเครื่องแล้ว วันนี้ช็อกโกแลตแกะเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ช็อกโกแลตลงไปนะครับนี่ช็อกโกแลตของเรานะฮะแกะเรียบร้อยแล้ว ใส่ช็อกโกแลตตามด้วยเครื่องครับ นี่เครื่องเคียงข่าตะไคร้ขิง และก็พริก ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ไปในนี้ เดี๋ยวเราหั่นแล้วก็ใส่เข้าไป หั่นเครื่องเคียงหั่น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 ขิงหั่นข่าข่าอ่อนใส่เข้าไปหั่นอ่อนจริงเนี่ยอ่อนนะครับข่าอ่อนหั่นนะครับหั่นหั่นหั่นข่านี่ฮะก็จะเป็นไก่อบช็อกโกแลตสมุนไพรสุดยอดเลยหั่นเรียบร้อยใส่เลย ใส่เข้าไป ใส่ที่ไก่นะครับ ใส่เข้าไปเลย อย่างนี้ใส่เข้าไปข่าตะไคร้ขิงนะครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปครับกับไก่นี่เรียบร้อยเมนูออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับพริกใส่เข้าไปครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำบริสุทธิ์น้ำบริสุทธิ์แป๊บหนึ่งใส่น้ำไป1 ลิตร ใส่น้ำไป หลังจากนั้นเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่หม้อตุ๋นเลย ใส่หม้อตุ๋นนะครับ นี่ปิดฝา ความดันนะครับ ความดัน ใส่หม้อเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยปิดฝาปึ๊บมาตั้งเวลา การตุ๋นไก่กับหม้ออบความดัน เราก็ตั้งไปที่นี่ครับ ไก่อบนะไก่อบนะครับ ตั้งตรงนี้เลย ไก่อบช็อกโกแลตพร้อมแล้วที่จะเสิร์ฟหม้ออบความดัน แรงดัน อบไก่ 15 นาทีผ่านไป พร้อมเสิร์ฟ เปิด เปิดเลย ว้าว โอ้โหไก่ตุ๋นช็อกโกแลต ไก่ตุ๋นช็อกโกแลต ไก่ตุ๋นช็อกโกแลต พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ เรามาดูครับ โอ้โห เนื้อไก่ครับ เนื้อไก่นุ่มมาก เนื้อไก่ยังนุ่มเลย นุ่มมาก พร้อมกับช็อกโกแลต ว้าว อร่อยไหม อร่อยมาก อร่อยมาก ชิม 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 เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟ เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟ สักครู่เดียว พร้อมเสิร์ฟ ไก่ตุ๋นช็อกโกแลต เนื้อไก่นุ่มเสร็จแล้วพร้อมกิน ลองชิม ไก่อู้ร้อน ไก่นุ่มมาก ช็อกโกแลต เม็ดช็อกโกแลต เม็ด cocoa ใส่เข้าไป อร่อย อือหือ อือหือ อือหือสุดยอด อือกิน